ทำไมศพเป็นอย่างนั้นน่ะ มันคนเดียวกันนะวะ
ไม่พี่อันนี้คน
ตำรวจใช่ไหม ไม่อายหรอกถ่ายรูปหลาขนาดนั้นแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็น ผลงานของสืบนะครับ ทางนะครับ น้องผู้ต้องหาเนี่ยทำร้ายลูก เศรษฐี คนหนึ่งของอินโดนะครับ ในคาเฟ่แล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องหักหลังเรื่องของหนี้การพนันอะไรทุกอย่างอินโดก็คือประมาณ24 ล้านบาทนะครับ พอก็เอาถุง คลุมหัวแล้วก็ใช้ท่อแป๊บแล้วก็ค้อนตีนะครับก็ตายนะครับตายแล้วก็เอาทรัพย์สินไปมีแบตเตอรี่หนึ่งเครื่องหนึ่งแล้วก็นาฬิกาเรือนด้วย นะครับ ผู้ต้องหาอีก3คนทางอินโดจับเรียบร้อย ก็หมอนี่ก็หนีเข้ามาทาง สิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์แล้วก็หนีเข้าไทยนะครับกำลังจะเตรียม ไปลาวนะครับจะไปเกาะติดมาประสานมา เราก็จับกุมได้นะครับซึ่ง นะครับแล้วก็กองหมวดนะครับมีบทหนังสือนะครับอันนี้ก็เป็นคดีอุกชะกันซึ่งเป็นความร่วมมือของตำรวจอาเซียนเรานะครับทางชุดสืบเราเนี่ยมีการตั้งเหมือนว่าประชาคม เราใกล้ชิดนะครับเพื่อเตรียมรองรับการเข้าสู่อาเซียนอีกหน่อยเคสแบบนี้มันจะมีเรื่อยๆนะครับพอก่อคดีประเทศหนึ่งแล้วข้ามมาอีกประเทศหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องประสานกันใกล้ชิด ความร่วมมือของเขาครับ เขาเพิ่งจบนะ เราอยากจะจบเร็วๆ น่าจะเป็นกลุ่ม เพื่อน4 คนที่
ก็เป็นคำให้การของเขานะครับว่า เกิดเหตุมาจาก
ไม่ใช่ทะเลาะวิวาทครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน มีใครจะคุยกับตำรวจอินโดไหมครับ เป็นคดีที่ใหญ่โตพอสมควรหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวเป็นหลายอาทิตย์นะครับ เบื้องต้นก็จับกลุ่มผู้ต้องหาได้3คน ผู้ต้องหา3คนก็รับสารภาพแล้วก็ ในภาพนี้ก็คือ โชว์ คนนี้เคยเข้ามาบวชในเมืองไทย นะครับบวชเป็นเณรประมาณ2 เดือนแล้วก็ ครับ คืนนี้ทางตำรวจอินโดจะรับตัวไปกลับอินโดเลยนะครับแล้วก็คง เป็นข่าวใหญ่โตในประเทศอินโดนีเซีย ครับถ้าไม่มี